สวัสดีค่ะต่ายนะคะจากช่อง isuzu tay นะคะ แล้วก็เป็นชื่อเพจ Facebook ด้วยนะคะ ชื่อเพจ isuzu tay สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะก็เหมือนเช่นเคยค่ะต่ายก็จะพามาดูรถนะคะ รถวันนี้ที่เราจะคุยกันนะคะ จะเป็นรุ่น Space Cab นะคะ 1.9S นะคะ เป็นรุ่นที่ติดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงแม็กเรียบร้อย โหลดเรียบร้อย ใส่คำไทยเรียบร้อยนะคะต่ายก็จะพามาดูว่า รถเนี่ยสวยงามไหมนะคะ ลูกค้าชื่นชอบหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดือนนี้นะคะ รุ่นนี้ต่ายมีจัดโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียง 19,000 บาทนะคะ 19,000 บาทได้ไปครบจบทุกสิ่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหลด ไม่ว่าจะเป็นจดทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นประกันนะคะ อุปกรณ์จิปาถะทั้งหลายนะคะต่ายจัดให้เต็มเลยนะคะ กับโปรแค่ 19,000 บาทถ้วนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าด้านหน้า ด้านท้าย ด้านข้าง ภายในของตัวรถเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาที่ด้านหน้ารถเลยนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ พอมองเข้าไปปุ๊บเราจะเจอโลโก้โครเมียมเลยนะคะ โลโก้โครเมียมเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีกันชนไม่ใช่กันชนค่ะ จะมีกระจังหน้านะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ เป็น 2 ชั้นแบ่ง layer แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ หรือที่เรียกว่าไฟธรรมดาธรรมดานั่นเองนะคะ แต่ว่ามันสามารถอัปเกรดได้นะคะ อัปเกรดเป็นรุ่นที่มันท็อปกว่านี้ได้นะคะ คือแค่ถอดเปลี่ยนได้เลย เพราะว่าเบ้าทุกตัวของ Isuzu เนี่ย คือเราทำมาที่จะเปลี่ยนได้แล้วก็ใส่กับตัวอื่นได้นะคะ มองลงมาที่ด้านล่างค่ะ ด้านล่างเนี่ยก็คือจะมีไฟเลี้ยวนะคะ แต่ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะอ่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้คือด้านหน้าของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านข้างของตัวรถกันนะคะ ไปค่ะ เรามาดูกันที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือล้อแม็กนะคะ อย่างที่ต่ายแจ้งไปนะคะต่ายมีจัดโปรโมชั่นนะคะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 19,000 พร้อมแม็กแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าแม็กที่เราให้จะไม่ใช่ลายนี้นะคะ ที่เราจัดโปรนะ 19,000เนี่ยจะเป็นลาย TE 37นะคะ เนี่ยล้อหน้านะคะจะอยู่ที่ 24540 R 24545 R18 นะคะ ส่วนล้อหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 27540 R18 นะคะ คันนี้นะคะเรามีการจัดทรงให้นะคะ หน้า 2 หลัง 2 นะคะ คันนี้คือจัดทรงให้แล้วนะคะ หน้า 2 หลัง 2 นะคะ แต่ว่าที่ต่ายเนี่ยจัดสูงสุดได้หน้า 2 หลัง 3 นะคะ จัดสุดนี่ค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็น ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็สติกเกอร์คำว่า Space Cab นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบพับมือนะคะ เป็นแบบพับมือนะคะ ที่เดินมือเปิดก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หลายๆ คนกำลังสงสัยว่า 19,000 บาทเนี่ยมันออกรถได้จริงหรือเปล่านะคะ 19,000 บาทนี่คือออกรถได้จริงนะคะ จบจริงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยจัดให้เต็มนะคะ ครบถ้วนเลยนะคะ อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของตัวรถนะคะ ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบ ไฟท้ายธรรมดานะคะ ไม่ใช่ LED นะคะ เป็นไฟท้ายธรรมดานะคะ มาพร้อมกับค้ำท้ายด้านล่าง ค้ำท้ายหลบป้ายแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็มีกระบะ liner ให้ด้วยนะคะ กระบะ liner ก็จะเป็นหูเหล็กแบบนี้นะคะ เป็นของ D-Max เป็นของแท้นะคะ มีรับประกันให้ด้วยนะคะ 1 ปี นี่จ้า อันนี้คือด้านท้ายของตัวรถนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในนะคะ ว่าภายในเป็นแบบไหนนะคะ ภายในจ้า ภายในเป็นแบบนี้เลยนะคะ แผงประตู หุ้มด้วยผ้า เย็บด้วยผ้านะคะ ตรงนี้คือเป็นผ้านะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับเลนไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ นี่พวงมาลัยนะคะ วิทยุแบบดินเดียวนะคะ สามารถฟัง CD ได้ สามารถฟัง USB ได้นะคะ แล้วก็กุญแจที่เราให้เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ กุญแจที่เราให้รุ่น 1.9S นะคะ เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเราก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สีสันสวยงามนะคะ อันนี้คือในเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ นี่ค่ะ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น standard นะคะ เราไม่ได้มีไล่ฝ้าให้นะคะ ไล่ฝ้าด้านหลังไม่มีนะคะ นี่ค่ะ สวยงามน่าใช้นะคะ สวยงามน่าใช้นะคะ นี่ ก็จะมีคอนโซล ตัวในเรื่องของแอร์นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เกียร์ของเรานะคะ ก็จะเป็น 6 เกียร์นะคะ เวลาใส่เกียร์ถอยก็ดึงวงแหวนขึ้น แล้วก็ใส่เกียร์ถอยได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เกียร์ถอยได้เลยนะคะ นี่ค่ะ 19,000 บาทนะคะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ 19,000 บาทเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ ประกันพรบนะคะกรอบป้ายผ้ายางนะคะ คิ้วกันสาดกระบะ liner ล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่นะคะ ค่าจดทะเบียน ล้อแม็กนะคะ พร้อมจัดทรงนะคะค้ำท้ายคือโคตรคุ้มนะคะ ลูกค้าค่ะ 19,000 บาท ลูกค้าได้ขนาดนี้แต่บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ แล้วก็ซื้อได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ พร้อมกับขับฟรีอีก 90 วัน พร้อมกับขับฟรีอีก90 วันนะคะ จัดเต็มขนาดนี้นะคะ หายากมากๆนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ 1.9S นะคะ 1.9S นะคะ รุ่นนี้มี2สีนะ อย่างที่ต่ายแจ้งไปนะคะ มีสีขาว แล้วก็มีสีบรอนซ์เงินนะคะ ภายในก็ไม่ได้คับแคบอะไรนะคะ ภายในก็ไม่ได้คับแคบอะไรนะ วันนี้อาจจะมารีวิวคร่าวๆนะคะ รีวิวคร่าวๆในเรื่องของออปชันภายในตัวรถว่าเป็นแบบไหนนะคะ อุปกรณ์ได้แบบไหนบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ลงลึกไปในถึงในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ นี่ค่ะ 19,000 คุ้มสุด นี่ค่ะ คันนี้นะคะก็จะนำไปส่งลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ต่ายก็จะมาไลฟ์สดอีกทีหนึ่งทางหน้าเพจนะคะ จะได้ดูรีวิวของลูกค้าด้วยนะคะว่า ความรู้สึกที่ได้ซื้อรถกับต่ายเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับรถรุ่น Space Cab นะคะ 1.9S ที่ต่ายพามาดูในวันนี้นะคะ หวังว่านะคะเพื่อนๆจะชอบนะคะ ในการที่ต่ายพาเดินดูรถ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ กับการรีวิวตัวรถคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะคะต่ายเองต่ายต้องแจ้งก่อนว่าต่ายยังเป็นมือใหม่ในการรีวิวนะคะ อาจจะเจาะลึกอะไรไม่ได้มากนะคะ อาจจะพูดตรงไหนไม่ละเอียดยังไงเนี่ยต่ายต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ต่ายหวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะให้การสนับสนุนต่ายนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต่ายด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ท่านไหนอยากจะดูรถรุ่นไหนเนี่ยฝากคอมเมนต์มาได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะพยายามนะคะ เอารถรุ่นที่เพื่อนๆอยากดูเนี่ยมารีวิวให้นะคะ วันนี้นะคะไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ